สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอนพับ Suryakiran นะคะ เป็นเครื่องบินซ้อมรบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก เดี๋ยวจะแนะนำในส่วนของอุปกรณ์ก่อนนะคะ มีไม้บรรทัดกระดาษ1แผ่น แค่นี้นะคะ ขั้นตอนแรก พับ และเอาไม้บรรทัดมาวัด ให้ห่างจากขอบประมาณ1เซนติเมตร นี้นะครับ ตอนเรากะได้แล้วเราก็ เอาเลย มันก็ได้แล้วค่ะ อีกข้างเราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่นะครับ ตอนเราพับ ได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เราอ่ะ จะพลิกกระดาษกลับไป ชี้นิ้ว กดตรงกลาง ตรงที่มันมาตัดนะตัดเส้นกากบาทสองเส้นเราพอดีเลยครับ กด พับลงมาให้สุด และ รีดได้เลยครับ นี่นะครับ ก็พลิกกลับ ใช้นิ้วกดกระดาษ ตรงกลางตรงที่มันตัดเส้นกากบาทของเรา และ บีบเข้ามาเลยนะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ เปิดกระดาษมาด้านในด้านหนึ่ง และ พับให้ชนกับรอยตรงกลางเลยนะครับ นี่นะครับ และเปิดกระดาษออกมา เปิดอีกด้านหนึ่ง พับให้เสมอกับอันแรกเลยนะครับ เปิด พลิก พับขึ้น ให้ห่างข้างล่างนิดนึงให้ข้างล่างโผล่มานิดนึงนะครับนี่ อย่างนี้นะคะจากนั้นพับลง นี่นะคะ ต่อไปพลิกกลับ และ เปิดมืออย่างนี้ พับปีกให้ใหญ่ๆ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนเราทำอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็จะ เปิดกระดาษ พับเข้า และ จุดที่เราจะมาร์กไว้ก็คือจุดนี้กับจุดนี้นะ จุดที่เราจะมาร์กไว้คือจุดนี้กับจุดนี้ เพราะฉะนั้น กดจุดแรกเอาไว้ ดันอันนี้มาให้สุด และกรีดลงไปได้เลยนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะ เปิดด้านนี้กลับและพลิกกระดาษกลับไปช้าๆครับ และจากนั้น เรา พูดผิด เราพลิกกลับไปก่อนนะครับอันนี้ตัดน้ำนี้ และขั้นตอนต่อไป
ไม่ต้องพลิกใช่ไหม โอเคเริ่มใหม่
และขั้นตอนต่อไป เราพับอย่างนี้เข้ามา เปิด พลิก และ เราเปิด อย่างนี้นะครับ และ พับออกมาอย่างนี้ และ เปิดไปสองข้างนั่นเองครับ ตอนเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการ ทำหางนะครับ หางเนี่ย เราแนะนำให้พับมาก่อน พับเข้ามา และอีกอันนึงก็พับเข้ามาเหมือนกัน อย่างนี้นะครับ และ พับออก อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ เราก็จะได้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยครับ ตอนเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เรา จะพับ อันนี้เข้ามานะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราพลิกกลับ และ พับหัวลงมา ได้เลยนะครับ และกด ให้มันแน่นๆ ขั้นตอนต่อไป ทำในส่วนหัวกันเลยนะครับ หัวเนี่ย เราแนะนำให้มันใหญ่ๆนะครับ หัวเนี่ยเราแนะนำให้มันใหญ่ๆตอนเรากะได้แล้วเนี่ย เราจะกะประมาณนี้นะ ตอนเรากะได้ แล้วอ่ะ เราจะกะประมาณนี้นะ นี่เดี๋ยวให้เห็นทั้งสองกล้องเลย เราจะกะประมาณนี้นะ และเราจะหักหัว พร้อมกับบีบลำตัวได้เลยนะครับ และเราจะพลิกกลับด้านล่าง และ ทำอย่างนี้อีกที พลิกกลับมาด้านบน และ เราจะ ทำหางเสือกันนะครับ และเราจะเอาอันนี้สอดเข้าไปในลำตัวก่อนนะครับแล้วค่อยทำหางเสือ และในส่วนของหางเสือเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายให้เรา ทำอย่างนี้นะครับ ให้เรากด มันขึ้นไปนะครับ หงายด้านล่าง นี่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ Suryakiran ของเรา นี่ สำหรับใครที่ชมจนจบ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย